หากผมไม่ได้ทานยาหมอเสงงผมคงไม่มีวันนี้ครับผมยังจําได้เมื่อก่อนผมนั่งรถเมย์มาแต่วันนี้ผมนั่งรถเบนซ์ป้ายแดงจากอดีตชาวไร่ชาวนาแต่วันนี้ธุรกิจหมอเสงงสามารถพลิกชีวิตผมครับผมฝันอยากมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองสิ่งที่ได้นะครับยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่ผมฝันเอาไว้จากผมมีรายได้165บาทแต่มาวันนี้ผมมีรายได้จากธุรกิจหมอเสงมากมายมหาศาล เมื่อสิบปีที่ผ่านมาดิฉันเป็นแม่ค้าแต่ตอนนี้ดิฉันมีทุกอย่างผมทำงานหนักมาตลอดชีวิตยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของคุณหมอเสงเลยครับครั้งแรกที่มาพบคุณหมอเสงผมก็รู้เลยว่าผมต้องหายและสบายแน่ๆจากเคยที่ไม่มีอะไรวันนี้คุณหมอเสง่ทำให้ดิฉันมีทุกสิ่งใครจะคิดว่าวินมอเตอร์ไซค์อย่างผมจะมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการยาคุณหมอเสง่ละตัว เปลี่ยนชีวิตผมและอีกหลายๆายคนครับคุณหมอเสงเป็นหมอคนเดียวที่ไม่ได้รักษาแค่โรคเท่านั้นแต่ยังให้ชีวิตใหม่แก่ดิฉันด้วยค่ะผมหวังว่ายาสมุนไพรของผมจะให้ชีวิตใหม่แก่ทุกคนเพราะกว่า70ปีที่คุณหมอเสงทุ่มเทแรงกายแรงใจศึกษาขั้นตอนการปรุงยาสมุนไพรแผนโบราณอย่างละเอียดรวมถึงยาสมุนไพรไทย และยาสมุนไพรจีนซึ่งสมุนไพรไทยและสมุนไพรจีนทั้งสองประเภทนี้มีความคล้ายคลึงหรือเหมือนกันมากจนยากที่จะหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ได้เพราะว่านอกจากผู้ศึกษาจะต้องมีความรู้ความชัดเจนในเรื่องสมุนไพรแต่ละชนิดแล้วยิ่งกว่านั้นยังต้องมีการสั่งสมประสบการณ์เป็นเวลายาวนานซึ่งความสามารถและประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้ คุณหมอสิงห์ใช้เวลาเรียนรู้และใช้เวลาสั่งสมประสบการณ์มาจนแตกฉานจนเป็นที่ยอมรับอย่างมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศ <S <S และด้วยวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของคุณหมอสิงห์บูก,กับแรงบันดาลใจที่จะใช้ประโยชน์จากความรู้และประสบการณ์ที่คุณหมอสิงห์ได้สั่งสมมาเป็นเวลานานและความต้องการที่จะให้ผู้ป่วยได้กินยาดีๆ และช่วยให้หายป่วยได้จึงเป็นจุดกำเนิดก่อเกิดเป็นบริษัทแสงสุริยชฉัต2002ยจำกัดตลอดระยะเวลา12ปีที่คุณหมอเสงได้ก่อตั้งบริษัทแสงสุริยชฉัต2 2 0 2จำกัดขึ้นคุณหมอเสงททำงานไม่มีวันหยุดเพราะท่านรักในสิ่งที่ท่านทำท่านจะเดินทางไปทุกภาค ื่อช่วยเหลือสมาชิกให้มีรายได้มากขึ้นทุกวันนี้เราสองคนภูมิใจนะคะสมุนไพรไทยของเราก็ออกฤทธิ์ในการรักษาโรคให้หายป่วยได้นะคะและที่สำคัญคือคุณหมอเสงเริสร้างอาชีพให้ทุกคนมีรายได้ให้ครอบครัวทุกคนมีความสุขก็เห็นคุณหมอทำงานทุกวันทุกวันท่านก็ตรวจคนไข้เป็นร้อยดูแล้วเหนื่อยแทนท่านนะผมในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งก็มีความรู้สึกว่า เราจะต้องทํางานทุกอย่างที่ท่านมอบหมายให้อย่างเต็มที่อย่างน้อยก็คงจะได้เป็นการแบ่งเบาภาระให้ท่านบ้างธุรกิจหมอเสียงเราเริ่มต้นเมื่อปี2,545จนถึงปัจจุบันเดิมทีเรามีสํานักงานอยู่ที่วงสว่างต่อมาก็ได้ย้ายไปที่บัวสุวรรณจนกระทั่งสุดท้ายสมาชิกมีจํานวนมากมายเพิ่มขึ้นสถานที่ก็คับแคบลง จึงปรึกษากันระหว่างผู้บริหารอยากจะสร้างสถานที่ใหม่เพื่อให้รองรับความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นจึงได้ลงความเห็นว่าควรจะมาสร้างใหม่ที่ธรรมศาสตร์หลังสิตซึ่งเป็นสถานที่ประกอบธุรกิจปัจจุบันนี้ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่เหมาะสมมั่นคงแข็งแรงและจะเป็นบ้านที่ทุกคนมีความสุขและมีความเจริญรุ่งเรือง,เ,องเพราะคุณหมอสิงห์มีความเชื่อมั่นว่าอาคารแห่งนี้ คือแหลงรวมแนวคิดกลยุทธ์และแหลงรวมสุดยอดผู้นำที่จะสร้างโอกาสใหม่ในชีวิตให้แก่ทุกคน <retard. S 2> เพราะอาคารนี้พรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแก่สมาชิกของหมอเสิงไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ที่จุสมาชิกได้กว่า5,000คนห้องประชุมของบรรดาเหล่าผู้นำของธุรกิจหมอสิงศูนย์กระจายสินค้าที่ครบ,บวงจรและเปิดบริการทุกวัน รวมไปถึงระบบสาธารณูรโโภคอย่างครบครันทั้งหมดนี้คืออาคารของสมาชิกของหมอเสงทุกคนคุณหมอเสงท่านจะพูดอยู่เสมอว่าถ้าเรารักษาผู้ป่วยให้ดีขึ้นก็อยากจะให้โอกาสในชีวิตของเขาดีขึ้นเช่นกันหลังจากที่ได้เข้ามาหน้าที่แห่งนี้เพราะที่นี่มีระบบบริการต่างๆพร้อมรองรับสมาชิกทุกท่านเพื่อให้สมาชิกได้สะดวกสบายณนะสถานที่แห่งนี้ค่ะ ผมได้เห็นสมาชิกในวันแรกๆนะครับที่นั่งรถโดยสารประจำทางมาที่บริษัทพอได้ไม่นานนั้นผมก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาอีกครั้งหนึ่งโดยเขาขับรถไฟแดงมาที่บริษัทผมเห็นแล้วรู้สึกดีใจแทนพวกเขาจริงๆที่ได้โอกาสดีๆในชีวิตผมคิดว่ายาหมอเสงแค่มีโอกาสได้ทานก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาได้จริงๆครับและการที่คุณหมอเสงผู้มีความรู้เรื่องสมุนไพรไทยและสมุนไพรจีนอย่างลึกซึ้ง มากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยทําให้ท่านมีความศรัทธาแก่องค์เทพลือซุนเอียงโจสื่อหรือองค์เทพลือโจสือหนึ่งในเทพแปเซียนหรือที่เรารู้จักกันในนามองค์เทพโป้ยเซียนนั่นเองเพราะความศรัทธานี้เองสูตรยาสมุนไพรต่างๆที่ท่านคิดค้นขึ้นมาจึงได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายและนอกเหนือจากองค์เทพลือซุนเอียงโจสื่อแล้ว คุณหมอสิงห์ยังให้ความเคารพในหมอชีวโกโกมารพัฒน์แพทย์ประจำตัวขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งสมัยพุทธกาลอีกด้วยโดยคุณหมอสิงห์และบรรดาหมู่มูลสมาชิกของบริษัทจะจัดกิจกรรมบูชาองค์เทพเหล่านี้อย่างต่อเนื่องทุกปีอีกด้วยคุณหมอสิงห์ได้ให้ความศรัทธาแด่องค์หลือโจซือเป็นอย่างมากนะครับและตัวคุณหมอเองก็อยากให้องค์หลือโจซซอ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของสมาชิกทุกๆท,ท่านและช่วยให้ทุทกๆท่านประสบความสำเร็จสมปรารถนากางที่ใจต้องการครับโบษั์รเราเนี่ยเป็นโบิษ์ที่ต้องบอกว่าองค์หรือเจ้าซื้อบางคนตั้งนะครับไม่ว่าผมจะไปทำพิธีกรรมที่ไหนแล้วแต่ผมมักจะถามท่านให้ท่านให้เลิกให้ยามในเวลาก่อสร้างและท่านก็มักจะคล้ายๆว่ามีการทำนายเล็กน้อยว่า อนาคตเราเป็นอย่างไรซึ่ง12ปีเราเนี่ยเติบโตมาตามที่ท่านทํานายมาตลอดเพราะฉะนั้นพวกเรานะครับชาวพุทธนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับทุกปีผมจะจัดกิจกรรมเมสมอสําหรับวันของท่านหรือองค์หรือเจ้เซอเวลาผมจัดงานผมอยากให้พวกท่านมาร่วมงานกันเยอะๆครับเพื่อรับบุญเป็นสิริงมงคลในชีวิตต่ตอไปเพราะความตั้งใจของคุณหมอสิงห์ที่ไม่ใช่เพียงแต่จะขยายธุรกิจเพียงอย่างเดียว แต่ยังปรารถนาที่จะสร้างโอกาสสร้างชีวิตใหม่ให้กับบรรดาหมูม่มวลสมาชิกของบริษัทแสงสุริยชฉัตร2002จำกัดในปี2546คุณหมอสิงห์ได้สร้างโรงงานขนาดใหญ่ที่ได้มาตรฐานสากลณนะอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเพิ่มศักยภาพทางด้านการผลิตยาสมุนไพรตรามหมอสิงห์ให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค ได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงทีและด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยสมบูรณ์แบบรวมถึงการผลิตสมุนไพรตามหลักวิชาการแพทย์และเภสัชกรจากนั้นผ่านการตรวจสอบมาตรฐานและคุณภาพครั้งแล้วครั้งเล่าจนได้ส่วนที่ดีที่สุดจากสมุนไพรไปเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพตราหมอสิงด้วยคุณภาพโรงงานมาตรฐาน GMP Good Manufacturing Practice จึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์หมอเสงมีคุณภาพมาตรฐานและพร้อมขยายไปยังทุกประเทศทั่วโลกผมได้รับมอบหมายจากคุณพ่อหรือคุณหมอเสงให้ผมมีโอกาสได้มาบริหารที่ประเทศสอปปาลาวซึ่งตอบรับกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ซึ่งทางบริษัทได้ทำการขยายไปยังประเทศใกล้เคียงหรือประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียหรือสิงคโปร์ล่าสุดเราได้ทำสัญญากับประเทศเกาหลีใต้เรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายของบริษัทเราเราต้องการที่จะขยายธุรกิจของเราไปทั่วทุกมุมโลกผมเห็นคุณหมอเสงท่านคิดส,สูตรปรุงยาท่านใช้เวลานานนับปีท่านใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้สรรพคุณในการรักษาทำให้ทุกท่านเปลี่ยนชีวิตได้จริงครับ หัวใจของบริษัทเรานะครับก็คือฝ่ายผลิตนะครับโรงงานที่ผลิตยาที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงงานที่ผลิตยาสมุนไพรที่ใหญ่ที่สุดในโลกและอยากให้ทุกท่านมั่นใจว่ายาทุกชนิดของคุณหมอเสงได้มาตรฐานสากลและเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกนะครับเรื่องสมุนไพรไว้ใจผมนะครับผมยังสร้างสมุนไพรออกมาอีกหลายชนิดหรือพูดง่ายๆอีกหลายตำรับเพื่อเข้าสู่ตลาดสากลคือตลาด AEC เช่นพม่า ลาวขเขมรมีหมดแล้วนะครับเกาหลีมีแล้วนะครับเกาหลีนี่เป็นตลาดใหญ่ของพวกเรานะครับต่อไปเมื่อตลาด AEC เปิดเมื่อไหรพวกท่านจะค้าขายง่ายขึ้นเพราะไม่ต้องขออนุญาตคือท่านนำเข้าไปได้เลยโดยเฉพาะอาหารเสริมรุ่นใหม่ของผมที่กำลังทำออกมาเนี่ยท่านสามารถได้ขายไปทั่วโลกเลยเพราะนั้นเป็นโอกาสของพวกท่านนะครับที่จะมีไรายได้เพิ่มขึ้นทำตลาดง่ายขึ้น นะครับชีวิตจะมีความสุขในการทำธุรกิจมากขึ้นด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของคุณหมอเสงียงที่พร้อมจะสร้างโอกาสให้แก่สมาชิกทุกคนทางบริษัทมีแผนการที่จะขยายกำลังการผลิตของสินค้าให้เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยการสร้างโรงงานแห่งใหม่ขึ้นที่จังหวัดอยุธยาบนเนื้อที่กว่า200ไร่ โดยโรงงานดังกล่าวจะสามารถรองรับการผลิตสินค้าได้มากกว่า5ล้านลิตรต่อปีรวมถึงการใช้เครื่องจักรระบบอัตโนมัติอันทันสมัยอีกทั้งโรงงานแห่งนี้ยังสามารถรองรับการผลิตสินค้าใหม่ๆในอนาคตอันใกล้นี้อีกด้วยเราซื้อที่ที่วงังน้อย250ได้เป็นเงินสดมีที่ไหนบ้างเคาว่าก,การที่เราได้เงินมาเรามีการลงทุนเพราะเราอยากให้ เราอยากมีการช่วยเหลือจริงๆผมได้ซื้อที่ดินไว้250ไร่ไว้สร้างโรงงานใหม่นะไว้สร้างสวนสมุนไพรที่ปลอดถงสารพิษแล้วก็มีที่ทำนาอยู่อีกประมาณร้อยไร่สำหรับเป็นข้าวที่ปลอดสารพิษไม่ว่าสมุนไพรทุกอย่างจะปลอดจากสารพิษผักพืชต่อไปจะมีขายหน้าโบตัทน,นะครับที่ปลอดสารพิษและเป็นโรงงานที่ใหญ่มากเพื่อรองรับความเจริญก้าวหน้า ของบริษัทและพวกท่านต่อไปเพื่อให้พวกท่านจะได้มั่นใจว่าบริษัทแสงชีวชันเนี่ยเป็นบริษัทที่พวกเราจะฝากชีวิตร่วมชีวิตร่วมทำมหากินได้จริงๆที่ใหม่ของพวกเราโรงงานใหม่ของพวกเราและก็พืชสูตรันที่ทานสมัยที่สุดในเมืองไทย9ก้าครั้งใหม่9ก้าสู่ปีที่12เป็นการก้าเพื่อสร้างโอกาสใหม่ในชีวิตให้แก่สมาชิกของหมอเสียงทุกคน ด้วยความสำเร็จมากมายจากสมาชิกกว่า5ล้านคนทั่วประเทศสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกว่า1,000ล้านบาททำงานที่ไหนก็ไม่อบอุ่นเท่ากับทำที่หมอเสงเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ได้ร่วมธุรกิจกับคุณหมอขอบคุณคุณหมอเสงนะครับที่ถ่ายทอดสิ่งดีๆมาสู่พวกเราอดีตย้อนไม่ได้แต่อนาคตที่ด,ดีเราสร้างได้ที่หมอเสงครับธุรกิจหมอเสง เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งสามารถสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวธุรกิจหมอเสงเป็นธุรกิจที่ให้ความรักความอบอ,อุ่นสถานภาพทางการเงินทางด้านความคิดดิฉันอดีตช่างเสริมสวยหาเช้ากินค่าจนดิฉันได้มาเจอธุรกิจคุณหมอเสงดิฉันได้รับโอกาสอันสูงที่สุดในชีวิตความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของผมในวันนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณหมอเสงครับ มั่นใจกับหมอเสงมั่นใจกับผลิตภัณฑ์มั่นใจกับเครือข่ายต้องหมอเสงเท่านั้นค่ะโอกาสและความสําเร็จในชีวิตผมได้จากธุรกิจหมอเสงพอทํางานกับคุณหมอเสงสิ่งที่ได้มาใหญ่กว่าที่ฝันไว้อีกชีวิตของฉันคุณหมอเสงเป็นแบบอย่างค่ะที่ทุกคนได้เห็นและดิฉันได้เป็นและดิฉันได้ทุกวันนี้เพราะคุณหมอเสงเท่านั้นค่ะคือท่านไม่ได้เหมือนแบบเป็นประธานทั่วไปอย่างทุกบริษัทที่เขาเป็นอยู่ แต่คุณหมอเสงมีความรักเรียบเสมือนพ่อพ่อของพวกเราตัวเล็กเองรู้มีความรู้สึกว่าทําไมท่านไม่พักท,ท,ท่านทํางานท่านทุ่มเทให้พวกเราเพราะว่าท่านรักจริงๆสิ่งที่สําคัญที่สุดคือท่านอยากเห็นพวกเรามีไรายได้ที่มั่นคงแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นก็เลยขอเป็นตัวแทนผู้นำตัวแทนสมาชิกทุกภาคนะคะขอให้คุณหมอเสงได้พักผ่อนบ้างเพราะเล็กดูแล้วว่าท่านเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวจริงๆ ขอให้ท่านอยู่เป็นร่มโพร่มมสของบริษัทหมอเสงของพวกเราทุกๆคนพวกเรารักคุณหมอเสงค่ะเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโอกาสและความสำเร็จที่สร้างด้วยพลังของบรรดามวลมูล่มสมาชิกและเหล่าผู้นำที่แข็งแกรง่งได้เป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จให้เป็นที่ประจักษ์แก่ทุกท่านเพราะที่หมอเสงนี้ แม้จะมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันแต่ทุกคนล้วนมีจุดหมายเดียวกันนั่นคือการสร้างโอกาสใหม่ให้กับชีวิตให้ส่องสวา่างดังแสงเชิดฉายของดวงตะวันดังคำขวัญที่ว่าอาทิตย์ฉายแสงแรงกล้าแสงสุรยิยฉัตรเจิดจ้าก้าวไกล